สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข้อคิดรอบตัว รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นเข้าใจอย่างเข้าถึง พร้อมเข้าใจเรื่องราวที่อยู่รอบตัวในทุกมุมรอบด้าน และเข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
นอกจากเราทั้งสองคนแล้วนะครับคุณผู้ชมยังจะได้พบกับพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณครับที่ท่านจะได้นำธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับแง่คิดดีๆข้อคิดดีๆฝากผ่านทางรายการในวันนี้ครับ
ดิฉันแพทย์หญิงกีรติการลำดับวงศ์
และผมรณกร เอ็มกำชัยครับรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับคนโบราณนะครับเคยกล่าวไว้ว่าความลับนั้นไม่มีในโลกครับหรือว่าประโยคที่ว่าหูตาเป็นสับปะรดก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเวลาที่เราทำอะไรนะครับเราก็จะถูกสอดส่องตลอดเวลานั่นเองครับ
ยิ่งในยุคสังคมปัจจุบันนะคะ ที่ก้าวเข้าสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ จนถึงยุค ห้าจุดศูนย์ แล้วเนี่ย ก็จะมีโลกขนาดอีกโลกหนึ่งที่เราเรียกกันว่าโลกโซเชียลค่ะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรไว้ในอดีตเนี่ยเป็นความลับขนาดไหน ถ้าทำไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีศัพท์อีกศัพท์หนึ่งค่ะ ที่เรียกกันว่าขุดเอาออกมาแฉนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความลับเอ่ยความรู้ข่าวสารต่างๆ
ครับ
ที่ปกปิดไว้เนี่ยก็จะถูกเอาออกมาเปิดเผยได้อย่างง่ายดายค่ะ
ถูกต้องครับแต่ว่าการที่เรารู้ข้อมูลของคนอื่นๆมากขึ้นนะครับความเป็นส่วนตัวของเราเองก็ตามหรือว่าคนอื่นๆก็ตามก็จะลดลงตามไปด้วยนั่นเองครับ
ในวันนี้ค่ะจึงเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่เราจะได้ร่วมสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าความลับนั้นไม่มีในโลกโซเชียล ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรียนเชิญครับ
ขึ้นชื่อว่าความลับ ถ้าอยู่กับตัวก็ยากที่คนอื่นจะล่วงรู้ แต่ถ้าความลับที่อยู่ในโลกโซเชียลล่ะ จะสามารถปกปิดได้ไหม ด้วยความเมตตาของพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ เรามาคุยในเรื่องนี้กันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับในปัจจุบันนะครับในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีพวกโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นนะครับพระอาจารย์ทำไมพอเราใช้สิ่งเหล่านี้แล้วความเป็นส่วนตัวถึงลดลงครับพระอาจารย์มีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
เจริญพร จริงๆเนี่ยถ้าโดดเทียบโบราณนะ โบราณในที่นี้ก็คือก่อนยุคที่จะมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรามีโซเชียลมีเดีย เราติดต่อกันก็พูดคุยกันโทรศัพท์คุยกันเขียนจดหมายถึงกันนี่ใช่ไหม
ครับผม
มันเป็นเรื่องที่ว่าตัวเรากับคนที่เราติดต่อด้วย แล้วสิ่งที่พูดไปเนี่ยมันก็จะเหลือค้างอยู่ในความทรงจำเพราะที่อยู่ในอากาศมันก็ละลายหายไปหมดแล้ว แล้วความทรงจำเวลาผ่านไปนานๆมันก็ค่อยๆลืมไปบ้างเลือนไปบ้างเนี่ย หรือบางคน พูดแล้วเป็นข่าวเพราะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงลงหนังสือพิมพ์ออกข่าวทีวีแต่เสร็จแล้วมันก็อยู่ในหนังสือพิมพ์ หากมีใครต้องการจะไปรื้อค้นข้อมูลเก่าๆมันก็ต้องไปค้นหอสมุดแห่งชาติไปที่หอสมุดรัฐสภาอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันยากในการหาข้อมูล แต่ว่ายุคปัจจุบันในยุคโซเชียล ที่เราติดต่อบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นไงเอ่ย ทุกอย่างที่เราพูดออกไปจะเป็นพอดแคสต์พูดไปก็ตามหรือว่าเขียนไว้ก็ตามรูปถ่ายที่ลงไปก็ตามคลิปวิดีโอก็ตามเนี่ย เป็นไงทันทีที่ลงไปสู่ โลกโซเชียลปั๊บ มันจะถูกบันทึกเอาไว้ชั่วกาลนานเลย เจ้าตัวจะลบถ้ามีคนอื่นเขาก๊อปปี้เอาไว้นะมันก็ลบไม่หมดเลยใช่ไหมพอลงปุ๊บมีคนก๊อปปี้ไว้เสร็จแล้วมันไม่เป็นส่วนตัวไม่เป็นของเราอีกต่อไปแล้ว แล้วข้อมูลนั้นเนี่ยสามารถ ถูกดึงขึ้นมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้อย่างง่ายดาย มีคน search เข้าไปหาเอ๊ะ Google ค้นหน่อยชื่อนี้คำนี้เป็นยังไงหรือว่าเอาหน้าคนนี้โผล่ขึ้นมาแล้วไป search ที่มันอยู่ตรงไหนยังไงบ้างเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับบุคคลคนนั้นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นมันจะถูกดึงขึ้นมาหมดเลย จากทั่วทุกมุมโลก จะผ่านไปสิบปีร้อยปีมันก็จะถูกบันทึกเอาไว้แล้วพร้อมจะถูกดึงขึ้นมาใช้ได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นอะไรที่เราใส่ลงไปในโซเชียลให้เรานึกเถอะว่า มันจะถูก เหมือนกับถูกจารึกไปบนแผ่นหินเนี่ย ที่ไม่มีวันเลือนหายแล้วพร้อมจะถูกดึงขึ้นมาถูกคนทั้งโลกที่สนใจเนี่ยดึงขึ้นมาดูได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องดั้นด้นเดินทางไปที่ไหนเลยอยู่หน้าเครื่องคอมอย่างเดียวแล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตปั๊บปึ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 ๊บเดี๋ยวมาปุ๊บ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 เต็มไปหมดเนี่ย เลยนึกถึงพุทธพจน์บทหนึ่งที่พระองค์พระพุทธองค์ตรัสว่า นัตถิโลเก ระโหนามะ ชื่อว่าที่ลับไม่มีในโลก คนแต่ก่อนฟังเออที่ลับไม่มีในโลกแล้วถ้าเราอยู่ในห้องคนเดียวเราปิดประตูห้องไม่มีใครเห็นมันก็ลับเนี่ย หรือว่าเราอยู่บนเกาะร้างคนเดียวเนี่ยอยู่ในถ้ำเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีใครเห็น แต่บอกอืมจริงๆกายละเอียดเขาเห็นนะ เทวดานางฟ้าเนี่ยสัมภเวสีที่อยู่รอบตัวเราก็เห็นหมดเนี่ยไปทำอะไรไม่ดีเข้าเนี่ยเขาเห็นอยู่ตลอดจะคิดว่าไม่มีใครรู้นะ เนี่ยพระองค์ถึงบอกว่านัตถิโลเกละโหนามะเนี่ย แต่ในยุคโซเชียลเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆจำลองขึ้นมา ในจุดที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นถนนเงียบๆไม่มีอะไรกลางคืนไฟก็สลัวๆอ้าววงจรปิดติดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดนี่ใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าแค่เราโพสต์ไปอย่างเดียวสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหมือนกับจะถูก บันทึกเอาไว้ตลอดเวลา ไม่ว่าที่ใดๆก็ตามแล้วแนวโน้มมันก็คือจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคนใช้โซเชียลก็มากขึ้นเรื่อยๆกล้องวงจรปิดก็มากขึ้นไปเรื่อยๆนี่มันจะเป็นอย่างนี้เจริญพร
พูดถึงกล้องวงจรปิดนะคะ เดี๋ยวนี้เรียกว่าฮิตติดกันทุกที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานในบ้านหรือว่าตามถนนหนทางบางครั้งเนี่ยสามารถติดกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านแล้วก็ดูผ่านมือถือได้ด้วยสำหรับตรงนี้พระอาจารย์คิดว่ากล้องวงจรปิดนี้มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรคะ
เจริญพรข้อดีก็มีเยอะข้อเสียก็มีมาก ข้อดีก็คือว่าทำให้เกิดความปลอดภัย เราติดวงจรปิดที่บ้านอยากรู้เอ๊ะ มีใครแอบมาในบ้านเราหรือเปล่ามือถือดูปั๊บเนี่ยมัน report มาเลยใช่ไหมเราสามารถดูเช็คในบ้านเราได้ในสภาพเป็นต่างๆเป็นยังไงบ้างหรือบางทีบางคนไม่ใช่ว่ากันขโมยนะอยากจะรู้ว่าลูกเต้าอยู่ที่บ้านดูหนังสือเปล่าติดกล้องไว้เนี่ยลูกเล่นเกมหรือเปล่าหรือทะเลาะกันไหมเนี่ยรู้หมดเลยในบ้านเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามีวงจรปิดในห้องต่างๆอย่างนี้เป็นต้นก็ทำได้ หรือในที่สาธารณะเนี่ยในร้านค้า ในร้านเซเว่นในร้านสรรพห้างสรรพสินค้าต่างๆมีวงจรปิดไว้ใครขโมยของไม่รอดนะถ้าติดไว้ทั่วถึงนะยังไงก็รู้หมดเนี่ยใช่ไหม มันก็เกิดความปลอดภัยสำหรับเขาในการบริหารจัดการอย่างนี้เป็นต้น หรือตามท้องถนนในสถานที่ราชการในที่เอกชนบริษัทห้างร้านก็มีติดเนี่ยอย่างเงี้ยทั่วไป ข้อดีที่เห็นชัดๆคือเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย อย่างไปประเทศจีน เมื่อสองปีที่แล้ว ในมหาวิทยาลัยปักกิ่งไปถึงก็แปลกใจครั้งแรกเพราะว่าเออ ในห้องสมุดเนี่ยนะ บนโต๊ะ คนก็เอาเครื่องคอมพิวเตอร์มาใช้ โน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยมาใช้บางทีก็มีแท็บเล็ตมั่ง แล้วบางทีก็มือถือเสร็จแล้วพอเขาจะไปทานข้าวหรือไปธุระเป็นชั่วโมงนะเขาก็ทิ้งคอมพิวเตอร์ไว้ทิ้งแท็บเล็ตไว้บนโต๊ะเนี่ยแล้วเขาไป เอ๊ะเขาไม่กลัวหายเลย คำตอบคือเขาทิ้งกันอยู่อย่างเงี้ยทั่วไป ก็แสดงว่ามันไม่หายไง ถ้ามันหายเนี่ยคนจะกล้าวางไหม คนก็ไม่กล้า ถามว่าทำไมถึงไม่หาย ทำไมถึงไม่มีคนขโมยเพราะคนขโมยรู้ว่าไม่รอดเพราะวงจรปิดจับอยู่เนี่ยจึงไม่มีใครขโมย สามารถวางข้าววางของต่างๆได้ แล้วแม้กระทั่งอยู่ในถนนหนทางถ้าแต่ก่อนเราจะรู้สึกว่าประเทศจีนคนแบบแข่งขันกันเยอะเนี่ยแล้วสงสัยจะมีผู้ร้ายหรือเปล่ามีคนมาทำร้ายอะไรไหมปรากฏว่าการใช้ความรุนแรงต่อกันไม่ใช่ไม่มีมันก็มีบ้างนะคนแบบแปลกๆเพี้ยนๆไม่ปกติมันก็มีคนเป็นพันล้านนี่ใช่ไหม แต่โดยภาพรวมเนี่ย การทำร้ายร่างกายอะไรกันเนี่ยนะ การตีชิงวิ่งราวกันเนี่ย น้อยมาก เพราะ เขารู้ว่าถ้าทำแล้วไม่รอด วงจรปิด <laughs> กล้องทีวีวงจรปิดติดอยู่เต็มไปหมดเลยไปทำเข้าปั๊บเนี่ยไม่รอดแน่นอนอนาคตเสียทั้งชาติตำรวจจับได้เสียประวัติต่างๆเนี่ยไม่รอดแน่เขาเลยไม่ทำแต่สิ่งที่แรกคือว่า privacy มันจะเสียไป แล้วตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ติดวงจรปิดธรรมดานะเขาพัฒนาให้มันมีระบบมาอีกขั้นหนึ่งซึ่งเป็นข่าวฮือฮาทั้งโลกเหมือนกันพวกเราคงเคยได้ยินบ้างว่าทำเป็นระบบ social credit ได้ยินไหม มีคะแนนทางสังคมว่าคนคนหนึ่งถ้าเกิดว่าทำทุกอย่างถูกต้องหมดไม่มีอะไรเสียหายเลย ได้กี่คะแนน ถ้าหากไปทำสิ่งดีๆเช่นไปจิตอาสา คะแนนขึ้น แต่ถ้าเกิดคนไหนไปทำอะไรไม่ดีไว้นะไม่ว่าทิ้งขยะไม่เป็นที่ ขับรถผิดกฎจราจร ถูกหักแต้มหมดเลย หรือ ขึ้นเครื่องบินขึ้นรถไฟแล้วโวยวายแบบคล้ายๆกับ คนเอะอะ ไม่มีมารยาทเสียคะแนนเครดิตหมดไปทำอะไรไม่ดีไว้เนี่ยถูกบันทึกไม่หมดกล้องวงจรปิดมันจับหมดเลยเนี่ยมือถึงมือถือการจ่ายเงินจ่ายตรงเวลาไม่เบี้ยวหรือเปล่าหรือเปล่าเนี่ยพฤติกรรมการโพสต์เป็นยังไงโพสต์คำพูดหยาบคายแบบเสียหายไหม ไปรังแกคนอื่นด้วยคำพูดหรือเปล่าเนี่ยถูกบันทึกไว้หมดเลย เอ ไอ มันจับหมดเลย แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งมาลิงก์ที่ Big Data แล้วก็ประมวลเสร็จปั๊บอันนี้ตัดแต้มตัดแต้มนี่เพิ่มแต้มอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ผลคืออะไรเอ่ย ถ้าคนไหนคะแนน social credit สูงนะ ไปกู้เงินแบงก์ดอกเบี้ยถูก จะเข้าเรียนหนังสือมีคะแนนพิเศษให้ บางทีถ้าพ่อแม่เครดิตดีลูกได้คะแนนได้แต้มด้วยนะเพราะพ่อแม่ดีปั๊บเนี่ยไปเรียนหนังสือปั๊บเนี่ยมีเพิ่มคะแนนพิเศษจีนมีอย่างนี้นะสอบเอนทรานซ์ยังมีเลยว่าคนไหนเป็นนักกีฬาไปวิ่งแล้วก็ผ่านเกณฑ์ไหนเกณฑ์ไหนปั๊บบวกให้สิบแต้มยี่สิบแต้มเนี่ยเขาจะมีอย่างนี้อยู่เป็นแรงจูงใจ social credit ดีทุกอย่างจะลื่นหมด เข้าไปเรียนแล้วขอทุนการศึกษามีทุนพิเศษให้ แต่ถ้าเกิด social credit ไม่ดีอยู่จะสอบเอนทรานซ์ตัดแต้ม จะต่อใบขับขี่ตัดแต้มเผลอๆต่อไม่ได้ หนักเข้าเนี่ยจะขึ้นรถไฟขึ้นเครื่องบินไม่ให้ขึ้นห้ามขึ้นหกเดือนปีหนึ่ง จะทำอะไรจะติดขัดหมดเลยเนี่ย งั้นคนก็จะระมัดระวังพฤติกรรมตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีในแง่หนึ่งคนรู้สึกว่าเออสังคมดูเป็นระเบียบมากขึ้น แต่ในแง่คนบอกเฮ้ยอย่างนี้มันผิดแล้วนะระบบประชาธิปไตยต้องให้ประชาชนเป็นคนควบคุมรัฐบาลเนี่ยใช่ไหม รัฐบาลทำไม่ดีเดี๋ยวฉันไม่โหวตเลือกตั้งให้นะแต่นี่มันกลายเป็นรัฐบาลเป็นคนคุมประชาชนแล้วทุกพฤติกรรมประชาชนถูกรัฐบาลคุมหมดผ่าน Big Data แล้วกล้องวงจรปิดคอยสอดส่ายสายตาตรวจจับ รัฐบาลเป็นผู้กำหนดว่าอะไรทำแล้วได้คะแนนอะไรเสียคะแนนรัฐบาลเหมือนเป็นครูประชาชนทั้งประเทศเหมือนเป็นนักเรียนพร้อมจะถูกตัดแต้มนักเรียนต้องทำตามที่ครูสั่งกติกาที่ครูกำหนดเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้รัฐบาลเป็นผู้ควบคุมประชาชนหมดคนบอกไม่เอาไม่เอาฝรั่งฝรั่งเองก็โวยวายบอกเอ้ยเกิดระบบนี้ไปทั้งโลกเนี่ยมันผิดหลักประชาธิปไตยไม่เอาแล้วเนี่ย แต่เผอิญว่าในจีนเนี่ยมัน สังคมเป็นอีกแบบหนึ่ง ทั้งความที่ปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์แล้วเริ่มมาอย่างนี้แต่ต้นคนก็มีแนวโน้มที่ว่ามันชิน ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่คนไม่ได้ต่อต้านคนเขาโอเครู้สึกมันมันคุ้มกับความปลอดภัยที่ตัวเองได้รับความสะดวกที่ได้รับเนี่ย ไม่เป็นอย่างนั้นนี่คือ concept คนจีนในเรื่อง privacy เขาเลยไม่ค่อยถือเท่าไหร่ พอมีเรื่อง Big Data เอ ไอ มีกล้องวงจรปิดเข้ามาเพราะคนจีนรับได้แต่ฝรั่งรับไม่ค่อยได้ตอนนี้เลยเกิดกระแสการแบนบริษัท ที่ผลิตกล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของจีนหรือเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะ เพราะเกรงว่าจะมาล้วงความลับเดี๋ยวจะมี backdoor ดูดข้อมูลกลับประเทศจีนหรือเปล่าหรือเปล่าเป็นการแข่งขันกันทางเทคโนโลยีระหว่างจีนอเมริกาเนี่ยเป็นกระแสกันไปทั้งโลกแต่โดยรวมให้เรารู้ว่ายังไงก็แล้วแต่ คลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีมันเกิดขึ้น การสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียของมนุษย์มันเพิ่มขึ้นทุกที แล้ว พฤติกรรมที่เราเองได้แสดงออกเนี่ยมันจะถูกบันทึกเอาไว้อย่างรู้ตัวมั่งไม่รู้ตัวมั่งในทุกที่ทุกเวลา เดินบนถนนกล้องวงจรปิด จับมาเนี่ย ไม่ว่าเขาจะอนุญาตให้ใช้ไม่ใช้แค่ไหนแต่สิ่งที่เราทำมันก็จะถูกบันทึกเอาไว้ ขนาดว่าเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียเราไม่ได้เขียนอะไรแค่เราไปดูนะเข้า Facebook ไปดูเปิดอะไรดูปั๊บเนี่ย หน้าที่เราเปิดไลค์ที่เรากด การคลิกการแชร์ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันถูกบันทึกไว้หมดข้อมูลจะส่งเข้า Big Data ของ Facebook สำนักงานใหญ่หมด แล้วอยู่ที่ว่าเขาจะไปใช้ทำอะไร มี ชาวอเมริกันที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเล่าให้ฟังว่า เขามีลูก เพิ่งคลอด เขาก็เลยเข้าไป search หา สินค้าเกี่ยวกับเด็กอ่อนแรกคลอดเนี่ย สองสามครั้งที่สั่งซื้อออนไลน์เขาบอกหลังจากนั้นนะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กเนี่ยมาตลอด แล้วก็ตามอายุพอผ่านไปอีกเดือนก็อ่ะเหมือนกับผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กอายุสองเดือนสามเดือนสี่เดือนไล่มาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งเขารู้สึกว่าเขากลัวเลย เหมือนกับตัวเองทำอะไรไปทีนึงปั๊บเนี่ยมันเหมือน คนอื่นเขารู้แล้วแล้วก็ พยายามที่จะมาไล่ขายไล่อะไรเงี้ยเป็นต้นเขารู้สึกเขาเขาเสียความเป็นส่วนตัวไปแล้วเนี่ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้น แล้วเคยมีการวิจัยกันว่า แค่เราไปดูอะไรใน Facebook แล้วไปกดไลค์นี่นะ ไม่กี่สิบครั้งนะ โปรแกรม เอ ไอ ของ Facebook เรื่องนี้ที่เขามีการเซตอัลกอริทึมขึ้นมา อย่างเป็นระบบเป็นหลักวิชาเนี่ย เขาจะรู้จักตัวเราเนี่ยดีกว่าเพื่อนสนิทของเราที่คบมายี่สิบปี แค่เรากดไลค์ดูดูนั่นดูนี่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย มันรู้จักตัวเรารู้จักนิสัยเราเนี่ยดีกว่าเพื่อนสนิทของเรายี่สิบปีอีก แล้วถ้าเกิดดูดูไปสักวันสองวันนะ โปรแกรม เอ ไอ อันนี้เนี่ยรู้จักตัวเราดีกว่าสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิต แล้วดูดูไปอีก สามสี่ วันเป็นไงโปรแกรมมันรู้จักตัวเราดีกว่าตัวเราเอง ตัวเราบางทียังสับสนวันนี้อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีก็พฤติกรรมการชอบอาจจะเปลี่ยนแปลงแต่เครื่องมันถูกดีไซน์มาแล้วก็เช็ค ย้อนไปย้อนมาหมด เหมือนโปรแกรมบางอย่างคำถามบางอย่างที่ให้เราตอบ คำถามทางด้านจิตวิทยาเนี่ยแล้วเขาวิเคราะห์ตัวตนของเราเองออกมาเรางงว่าเอ้ยทำไมมัน รู้จักตัวเราแม่นขนาดนี้บางทีเราเองยังเบลอๆพออ่านปั๊บเออใช่ใช่ใช่จนกระทั่งเขาต้องมีตอนท้ายบอกไว้ว่า คำตอบที่ได้เนี่ย มาจากการวิเคราะห์ประมวลผลจากโปรแกรม เราไม่ได้รู้จักคุณมาก่อนเขาต้องเขียนย้ำเอาไว้เพราะว่า คนจำนวนมากสงสัยว่าไอ้คนวิเคราะห์เนี่ยมันรู้จักตัวเราแล้วมันเอานิสัยเรามาเขียนคำตอบหรือเปล่ามันไม่ใช่มาจากการตอบคำถามไม่กี่อันนั่นแหละ มันวิเคราะห์ตัวเราได้ มันถูกสร้างอัลกอริทึมมาวินิจฉัยคนที่ไปดูอะไรกดไลค์อะไรกดแชร์อะไรยังไงเนี่ยมันวิเคราะห์ตอบได้รู้จักตัวเรายิ่งกว่าตัวเราน่ากลัวไหม ที่มีข่าวว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ย ที่ทรัมป์ได้ตำแหน่ง บอก Facebook ทำผิดเพราะปล่อยข้อมูลผู้ใช้ Facebook ในอเมริกา leak ออกไปแปดสิบกว่าล้านคน ทำให้มีบริษัท ที่มาซื้อข้อมูลตรงนี้แล้วก็เอาไปทำโปรแกรมการหาเสียงช่วยทำโดยเขาวิเคราะห์ว่า คนแปดสิบล้านคนนี้นิสัยยังไง ชอบอะไรไม่ชอบอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะหาเสียงคนเหล่านี้เนี่ยต้องป้อนข้อมูลอะไรไป อยู่ๆจะไปบอกทำดีเนี่ยคนไม่ฟังต้องเอาข้อมูลบางอย่างที่ตรงกับนิสัยเขาเข้าไปก่อนแล้วบอกว่าเนี่ยถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็สุดท้ายคือเออทำเนี่ยมันเข้าท่านะใช้ได้นะน่าโหวตให้นะ มีส่วนในการหนุนคะแนนเสียงของทรัมป์จนกระทั่งว่า ชนะได้เป็นประธานาธิบดี มันเหมือนกับมีหัวคะแนนชั้นหนึ่งเข้าไปถึงประตูห้องนอนในทุกที่ของคนแต่ละคนแล้วก็เป็นหัวคะแนนที่ถูกเทรนมาแบบสุดยอดของโลกเป็นนักจิตวิทยานักโน้มน้าวอันดับหนึ่งของโลกเลยเนี่ย เพื่อจะไปกล่อมคนที่มีนิสัยอย่างนี้ชอบอย่างนั้นไม่ชอบอย่างนี้ในเรื่องต่างๆแล้วก็ให้รู้ว่าเออเนี่ยถ้าเกิดเลือกทำแล้วก็ตัวเองจะได้อย่างที่ตัวเองต้องการอย่างที่ตัวเองชอบนะค่อยๆโน้มไปอย่างเงี้ย นี่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ในยุคโซเชียลเนี่ย privacy นับวันจะน้อยลงไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัว อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเจริญพร
พระอาจารย์ครับจากที่ได้ฟังพระอาจารย์เนี่ยครับมันเป็นข้อดีของการที่มีโลกโซเชียลเกิดขึ้นเนี่ยครับพระอาจารย์แต่ในมุมกลับกันก็คือเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวเนี่ยครับโดยเฉพาะในวัยของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับพระอาจารย์มีวิธีการป้องกันคือไม่ให้เราไปเล่นหรือยังไงดีครับพระอาจารย์
เจริญพรจริงๆเนี่ยมันคลุมเลยว่า ในการใช้โซเชียลถามว่าเราไม่ใช้ได้ไหม จริงๆถ้าจะไม่ใช้ก็ได้ สมมติมีใครมายึดมือถือแล้วก็ยึดคอมพิวเตอร์เราไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีมือถืออะไรเลยนี่นะแล้วเรายังมีชีวิตอยู่ได้ไหมทำไมจะไม่ได้อยู่ได้เพียงแต่คนทั่วไปอดไม่ค่อยจะได้ที่ยังมีนั่นเองรู้สึกมันไม่ค่อยสะดวกนี่นะก็ในยุคก่อนเนี่ยของอาตมาเองก็ยังเจอประสบการณ์ที่ตัวเองยังไม่มีคอมพิวเตอร์ยุคนี้ที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย ตอนบวช ก็ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตในโลกนี้ที่ใช้ในโลก ทั่วๆไป แล้วมือถือในประเทศไทยก็มีอยู่ไม่กี่พันเครื่อง ตัวหนึ่งหนักประมาณสามกิโล เหมือนกับท่อนฟืนนี่นะ ถือทีเนี่ยเหมือนถือท่อนฟืนไว้ท่อนหนึ่งแต่คนก็บางคนก็ชอบถือเพราะว่ามันเป็นเครื่องโชว์ status ใครมีมือถือท่อนฟืนเนี่ยโอ้โหโก้มากถือปั๊บต้องให้คนเห็นสายเนี่ยไม่ธรรมดานั่นยุคนั้นยังเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังอยู่ได้อย่างสบาย ไม่มีปัญหาอะไรจบหมอแล้วบวชแล้ว สิบปีอินเทอร์เน็ตเนี่ยถึงได้เริ่มแพร่หลายในโลกนี้ งั้นเป็นเรื่องธรรมดาเพียงแต่ว่าพอมันแพร่หลายปั๊บเนี่ยพอเราไม่มีตอนนี้เนี่ยการติดต่อก็เริ่มไม่สะดวกสมัยก่อนจะเจอกันก็เอาก็วันอาทิตย์มาเจอกันที่วัดก็แล้วกันเดี๋ยวนี้เป็นไงส่งข้อความยกหูโทรศัพท์พอไม่รับสายส่งข้อความแล้วไม่อ่านหลายๆชั่วโมงปั๊บหงุดหงิดทำไมยังไม่อ่าน บางคนจะเป็นอย่างนั้นรู้สึกว่าคนใจร้อนมากขึ้นนี่นะเป็นเรื่องกระแสสังคมแต่ก็ยังมีหลายๆท่านที่รู้จัก แม้จะเป็นคนส่วนน้อยนะที่ ไม่ใช้โซเชียล ไม่ใช้อินเทอร์เน็ต และที่น้อยกว่านั้นก็ยังมีอยู่คือว่าไม่ใช้แม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือก็ยังเจอมีอยู่ ก็ยังอยู่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ใช้ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่ที่พูดไม่ได้บอกว่าให้พวกเราทุกคนเลิกใช้ เพราะในแง่คนทำงานอยู่ในสังคมเนี่ย ถ้าหากไม่มีตรงนี้เลยเนี่ยมันก็คงจะทำงานลำบากเพราะการติดต่อสื่อสารมันก็จะยากนี่ใช่ไหม ให้เราใช้แต่ใช้อย่างฉลาดคือหนึ่ง อย่าใช้มากเกินไป ค่าเฉลี่ยใช้อินเทอร์เน็ตคนไทยบอกวันหนึ่งเฉลี่ยประมาณแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเนี่ยนี่คือค่าเฉลี่ยแสดงว่ามีบางคนอาจจะหก เจ็ดชั่วโมงห้าชั่วโมงแต่มีบางคนอาจจะสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงนะ จะเอาเวลาที่ไหนไปทำงานเนี่ย จะเอาเวลาที่ไหนไปเรียนหนังสือดูหนังสือเนี่ย ถ้าเข้าอินเทอร์เน็ตวันหนึ่งตั้งแปด เก้าชั่วโมงขนาดนี้นะ งั้นอย่าใช้เวลามากเกินไป ให้ใช้ในการติดต่อสื่อสารใช้ในการหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์เป็นสาระ ถ้าจะใช้เพื่อความเพลิดเพลินนะก็นิดๆหน่อยๆบ้าง ถ้าอย่างนี้เราอาจจะใช้อินเทอร์เน็ตวันหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอันนี้มันอยู่ในเกณฑ์โอเคที่เป็นประโยชน์ไม่ได้เสียเวลาเสียสุขภาพ แล้วก็ทำให้เราไม่ต้องเอาข้อมูลขยะของเราใส่เข้าไปอะไรที่ไร้สาระพิมพ์อะไรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะไปอวดๆโชว์ๆอะไรกันเนี่ยเราลดตรงนั้นไปดีกว่า แล้วอย่าเสียเวลาไปเสพข้อมูลขยะ จากอินเทอร์เน็ตจากโซเชียลมีเดีย แค่ตัดการใส่ข้อมูลขยะแล้วการเสพข้อมูลขยะออกไปเราจะประหยัดเวลาไปได้มากมาย แล้วทำให้เราใช้โซเชียลมีเดียได้อย่าง คุ้มค่าได้อย่างเป็นประโยชน์จริงๆเจริญพร
พูดถึงเรื่องข้อมูลขยะเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวนี้นี่หลาย ๆ ท่านพอพอใจหรือว่าไม่พอใจอะไรขึ้นมาเนี่ยก็มักจะเขียนระบายลงโซเชียลขึ้นเป็น status อย่างโน้นอย่างนี้บ้างสำหรับตรงนี้พระอาจารย์คิดว่ามัน มีความเหมาะสมหรือเปล่าคะหรือว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะเหมาะสมคะตรงนี้
ตรงนี้คิดอย่างนี้นะ ถ้าเราพูดระบายกับคนในครอบครัวเพื่อนสนิทเพราะมีอะไรอัดอั้นตันใจแล้วระบายออกไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกมันทำให้โปร่งใจขึ้นสบายใจขึ้นนั่นคือวิถีชีวิตปกติของมนุษย์ แต่พอระบายในโซเชียลเพราะคุ้นกับโซเชียล ระบายในโซเชียลปั๊บอย่าลืมอย่างที่บอกไปแต่ต้นว่าทุกอย่างมันถูกบันทึกไว้หมดไง ตอนนี้เรายังเป็นคนธรรมดา เราอาจจะรู้สึกว่าเราระบายไปแล้วก็ไม่มีใครมาสนใจข้อมูลเราคนมาดูจริงๆก็มีแต่กลุ่มเพื่อนเรานั่นแหละ คนสนิทของเราคนในครอบครัวของเรา แต่วันใดวันหนึ่ง เกิดเหตุอะไรขึ้นไม่ว่าเราเองมีชื่อเสียงขึ้นมา หรือว่าเรามีคู่แข่งในวงการธุรกิจวงการค้า แล้วเข้าไปคุยข้อมูลของเราขึ้นมาเป็นไง เขาจะสามารถเอาสิ่งที่เราเคยโพสต์เคยพูดเคย ใส่ลงไปในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลเนี่ย เอามาเช็คดูหมดอะไรที่เราทำผิดไว้เป็นไงจะถูกเล่นงานซะยับเยินไปหมดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มกัน มันไม่คุ้มกัน ก่อนจะพูดก่อนจะเขียนก่อนจะโพสต์อะไรลงไปเนี่ยขอให้ไตร่ตรองก่อน พระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าให้ใคร่ครวญดูก่อนแล้วจึงลงมือทำ อย่าทำไปด้วยอารมณ์แต่ให้ทำด้วยเหตุด้วยผลไตร่ตรองให้ดีแล้วก็ค่อยทำเจริญพร
และในท้ายที่สุดนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาสละเวลามามอบธรรมะที่เป็นข้อคิดและมุมมองดีให้กับพวกเราค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับจากที่ได้รับฟังพระอาจารย์นะครับจะพบว่าพระอาจารย์ท่านได้ยกพุทธศาสนสุภาษิตหรือว่าพุทธพจน์บทหนึ่งนะครับว่าที่ลับนั้นไม่มีในโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เห็นครับถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว แต่ว่าในวันนี้เราได้เห็นภาพนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีโซเชียลมีเดียหรือว่ามีโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เกิดขึ้นนะทำให้ทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ
ดังนั้นนะคะทางสายกลางจึงนับว่าดีที่สุดค่ะ
ครับ
การเสพข้อมูลต่างๆในโซเชียลนั้นก็เอาแค่ว่าให้พอรู้ทันกระแสของโลกพอจะมีความรู้ติดไม้ติดมือกันไปแต่ก็ไม่ควรที่จะโพสต์ ความรู้สึกส่วนตัวหรือว่าความคิดเห็นใดๆลงไปบนโซเชียลนะคะเพราะข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นขยะแล้วข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยถ้าผ่านไปนานๆแล้วก็มักจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราได้เช่นกันค่ะแล้วที่สำคัญเลยการโพสต์อะไรลงโซเชียลบ่อยๆหรือว่าไปกดไลค์กดแชร์อะไรบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ความเป็นส่วนตัวนั้นเสียไปดังนั้นเราก็เลือกเสพแต่เพียงพอดีนะคะเพื่อที่จะได้มีเวลาเหลือไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่มีประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ดังนั้นดีที่สุดนะครับก็คือวันนี้ถ้าเกิดเรารู้เท่าทันโลกโซเชียลนะครับเราก็จะไม่ต้องหวาดระแวงในความลับที่เกิดขึ้นนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับคือรายการข้อคิดรอบตัวครับคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการรวมไปถึงรับชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นในหน้าจอขณะนี้ครับ
ในช่วงนี้นะคะรายการข้อคิดรอบตัวของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราทั้งสองคนค่ะพร้อมทีมงานข้อคิดรอบตัวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ